Niche market กับ Mass market ต่างกันยังไงนะครับสองคำนี้เป็นศัพท์พื้นฐานทางการตลาดที่อยากให้ทุกคนรู้นะครับผม เดี๋ยวพี่แบงค์อธิบายให้ฟังในฉบับประชาชนง่ายๆนะครับ Niche market และ Mass market เริ่มต้นที่ Mass market ก่อน สมมุติพี่แบงค์ยกตัวอย่างสินค้าสักตัวหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นอาหารสุนัขละกันนะครับ อาหารสุนัขเนี่ยนะครับผมสมมุติว่าเป็นอาหารสุนัขสักตัวหนึ่ง Mass market คือ สินค้าตัวนี้เนี่ยถูกทำมาสำหรับสุนัขทุกๆตัวนะครับสำหรับสุนัขทุกๆตัว คือไม่ว่าจะเป็น Golden Retriever ไม่ว่าจะเป็น Labrador ไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหรือใครก็ตามแต่ลูกหมาก็ทานได้ สุนัขโตก็ทานได้ สุนัขแก่ก็ทานได้ แบบนี้เราเรียกมันว่า mass นะครับ คือ ทานได้หมดนะครับ ยังไงก็ได้ แต่ทีนี้มันจะมีตรงกันข้ามกันนะครับผมก็คือ niche market niche market คืออะไร ถ้าอธิบายง่ายๆ คือมันจะแคบกว่า mass market ระดับหนึ่งเลยนะครับผม niche ตัวนี้นะครับคือเฉพาะเจาะจงนะครับ เช่น อาหารสินค้าตัวนี้นะครับ อาหารสุนัขตัวนี้ทำมาเพื่อ Golden Retriever เท่านั้นนะครับผม แบบนี้เราเรียกมันว่า niche market ตลาดจะแคบกว่านะครับผม แต่โดยมากแล้วเมื่อไหร่ที่เป็น niche market สินค้าจะราคาสูงกว่า mass market ระดับหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่แบงค์แถมให้อีกอันหนึ่งก็คือ micro niche นะครับ micro niche นะครับ เรียกว่ามันเล็กกว่า niche ซะอีกนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เมื่อสักครู่นี้เรามีอาหารสุนัขที่ทุกตัวทานได้เนาะ แล้วก็มี niche market ที่เป็นอาหารสุนัขสำหรับ golden retriever แต่ทีนี้มันจะมี micro niche ก็คือ อาหารสุนัขสำหรับ golden retriever ป่วยนะครับ เห็นไหมนะครับ มันเฉพาะเจาะจงเข้าไปอีกนะครับ อันนี้เราเรียกมันว่า micro niche ซึ่งแน่นอนครับ พอมันยิ่งแคบราคาสินค้าจะยิ่งสูงขึ้นนะครับผม นี่แหละครับคือ 3 ส่วนเนาะก็จะมี mass นะครับผมกว้างมากๆเลย มี niche นะครับค่อนข้างเจาะจงนะครับแล้วก็มี micro niche ที่ค่อนข้างแคบสุดๆเลย เฉพาะเจาะจงสุดๆเลยนะครับผมนี่คือ 3 ส่วนนะครับที่ควรจะเรียนรู้ไว้แล้วสินค้าของคุณล่ะครับ เป็นรูปแบบไหนลองดูนะครับผม